สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วจ้ากับแม่บ้านพากินมามื้อนี้ พาพี่น้องกินข้าวปุ้นยามมื้อแลงเด้อ ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเด้อจ้า ข้าวปุ้นน้ำยาป่าใส่ลูกชิ้นปลา มีตีนไก่เหลือมื้อนั้น ผักเฮาก็บ่มีหยังหลายจ้า มีผักกะหล่ำซอย หัวปีซอย ผักคะ กับแคบหมูเนาะ กับแคบหมู ว่าสิบ่ได้ เอ้า คือปิดฝาบ่ได้บัดนี้ เอาไว้นี่ละ กรอบคักขนาด น้ำยาป่าเด้อจ้ะ มักกินน้ำยาใสๆ เนาะ กะหล่ำซอย ลูกชิ้น ค่ำแล้ว ข้างปลา แคบหมูกรอบกรอบ <coughs> ลืมเอากระดาษทิชชู่มา ตีนไก่เหลือมื้อนะ เหี่ยปากเหี่ยคาง ค่ำไวๆ สะออนผู้เพิ่นสิได้ไปเที่ยวไหลเรือไฟเนาะ อยู่ไกลเมือบ่ได้เลยพี่น้องเนี่ย หัวปี หันหลังไปมันมืดนะ ดูใส่ข้าวปุ้น เดี๋ยวเห็นอยู่พี่น้อง มืดละ ผมจะพัก ขอโทษสำหรับคนเพิ่นที่บ่กินมือเลยจ้ะ ถ้าบ่ใช้มือผมบ่แซ่บเนาะ บ่เบิดพี่น้อง จานบ่ใหญ่ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ มืดละเหลียวบ่เห็นกันละ